สวัสดีครับลุงมนูครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่วินนะ
อยู่วินอยู่วิน
มีเรื่องอยากมาถาม เนี่ยเห็นรถจอดข้างหน้าเนี่ยรถสีเหลืองๆเนี่ย
อันนี้รถมันก็ใช้งานอยู่กับเขตนั่นแหละ
ไม่สีสันมันแปลกตาทำไมสีเหลืองไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะ
อ๋อ อ๋อมันเขาเรียกว่า มันแต่ละหน่วยอย่างนู้นว่ารถโรงพยาบาลก็อีกสีหนึ่ง
อ๋อครับ
รถเขตก็อีกสีหนึ่ง
อ๋อครับ
รถตำรวจก็อีกสีหนึ่ง
อ๋ออันนี้
มันจะไม่เหมือนกันอันนี้เขตของเขตวัฒนา
เขตวัฒนา
อ่า
และแต่ละเขตต้องเหมือนกันไหมหรือคนละสี
อ๋อ เหมือนกันเหมือนกันสีเดียวกันสีเดียวกัน
อ๋อเหมือนกันเลยเป็นหน่วยงาน
เป็นหน่วยงาน
ครับ
รู้เลยว่าเออเฮ้ยนี่รถเขตนี้เขตนี้อะไรเงี้ย
อืมแล้วรถเขาเรียกอะไรหกล้อเหรออะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
สี่ล้อหกล้อหกล้อหกล้อรถดำ
ดำไหม ดำเหรอ
รถดำดำหกล้อ
เอามาไว้ทำอะไรในหน่วยงาน
ก็เวลาตัดต้นไม้เวลาย้ายของขนของข้าราชการอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม
เออเขาต้องใช้ เขาต้องใช้หน่วยงานอย่างสมมติว่า
คือ
สถานีต้องรอเขาเรียกมาใช้ตัดต้นไม้มาช่วยยกของเขาก็มาร่วมกันเพราะว่ามันเป็นข้าราชการด้วยกัน
อื ม คือเอาไว้ใช้ได้คุ้มเลย
ได้คุ้มเลยได้คุ้มเลย
อะไรหนักๆอะไรที่ใส่ได้เยอะๆก็ขนได้หมด
ได้หมดได้หมดอันนี้
อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรรถหลวงเหรอ
รถหลวงรถหลวง
อ๋อ
รถหลวง
แล้วมันมีอะไรบ้างในเขตนะทำไมแบบ
มันมีหลายอย่างนะมีหลายอย่าง
นี่คือหน่วยงานที่แบบดูแลความเรียบร้อยในกรุงเทพใช่ไหม
ใช่เนี่ยอย่างสมมติว่าถนนผุพัง เขาก็จะมาซ่อมแซมไม่ว่าที่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อ
อ๋อ อ๋อมา ซ่อมไม่ได้ไปจ้างนะเอาเขตมาทำเหรอ
อ่าใช่ใช่ครับ
ที่เป็นหลุมเป็นบ่อเล็กๆไม่ต้องไปอ๋อ
อ่ะเออไม่เอาคือมันเล็กใช่ไหมล่ะ
เอาปูนอะไรเอาหินมาอัดลงอย่างนี้เหรออ๋อครับครับ
เออมาใส่เออ ถ้าใหญ่ถ้ามันพังเขาก็ต้องเหมาทำแล้ว
อ๋อ ถ้าใหญ่ต้องรื้อถนนเนี่ยต้องจ้างเนาะแต่ถ้าว่าเล็กๆน้อยๆที่อุดได้
เออใช่ใช่ถูกต้อง เล็กๆเออเพราะว่าเขตเขาต้องตรวจตาดูว่าเฮ้ยตรงไหน
ผมเคยเห็นนะรถแบบนี้แหละที่เขาเอาคนไปประมาณ10-20 คนแล้วเขาไปล่อไอ้ท่ออะล่ออะไรอะ
อ๋อไออันนั้นมันเกี่ยวกับไอคนอยู่ในคุก
อ๋อเอาอยู่ในคุกเหรอไม่ใช่หน่วยงานเขตเหรอ
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
ที่ลอกข้ออย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่เวลา
คนคุก
แล้วเอารถนี้ขนนะ
เขา ก็มันก็รถสีเดียวกันก็มีก็บอกแล้ว บางทีเนี่ยเขาไม่มีรถเขาก็เรียกรถไปรับ
โอ้ครับผม
แต่
ที่
ถ้ารถคุกมันก็อีกสีหนึ่ง
รถคุกใช่ไหมที่ผมเห็นน่ะเยอะๆแล้วจะมีคนยืนคุมนะ
อ่าก็ควบคุมไงก็กลัว
มีคนยืนคุมนะ
อ่าก็มีผู้คุมกลัวหนีไง
อ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอ
เออแต่
ไม่รู้นะ
เอออันนั้น
อ๋อเอา คนในคุกประเทศไทยทำไมออกมาข้างนอกได้อะ
อันนี้เขาจะหมดโทษเหมือนว่าทำวันลดวัน
อ๋อเหมือนจะพ้นโทษแล้วมาทำคุณไทยบาปเงี้ยเหรอ
เออเหมือนเวลาเหลือ อีกปีหนึ่งเนี้ยเขาก็สงสารติดมานานแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออออกมาทำแบบดีแล้วก็ได้เงินด้วย
คือทำความดี สังคม ได้เงินด้วย
ออกมาก็มีเงินหมื่นอ่ะ
อ๋อครับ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 
เงินแสนอ่ะ คุณเหลือเวลาปีหนึ่งเขาอาจจะตีให้คุณวันละ100 200คุณได้ไป
ครับ
ได้ไป ญาติจะมาเยี่ยมมาอะไรก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าหนีไปโทษหนักเลย
อ๋อ อ๋อยิ่งหนักกว่าเดิม
ยิ่งหนักเขาจะหลุดแล้วใครจะไม่หนีล่ะ
อ๋อจะหลุดแล้วเนาะ
ติด มา10 กว่าปีอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
20 ปีเงี้ยเหลือเวลาอีก2 ปีเงี้ย
ผมนึกว่าเป็นพนักงานเขตไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคนในคุก
อ๋อ อ๋อคนในคุกครับผม
เขารับเห มาทางเขตไป
แต่ถ้าว่าใส่เสื้อเขียวๆที่หาตัดต้นไม้นี่คือเขตใช่ไหมไม่ใช่คนคุกนะ
ใช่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 ไอ้คุกนั่นใส่เสื้อสีน้ำเงิน
อ๋อครับผม
เห็นป่ะมันจะเขาจะเสื้อสีน้ำเงิน
อ๋อครับครับ
บางทีก็ ส่วนมากใส่สีน้ำเงินเขาจะไม่ใส่เสื้อที่ว่าติดในห้องขังเป็นเสื้อื
อ ม
สีนั้นแบบไม่ใช่
คือเอาง่ายๆคนเหล่านั้นเป็นผู้ต้องหาไอ้เป็นผู้ต้องขัง
คือใช่ผู้ต้องขัง
ถ้าผู้ต้องหานี่ไม่ติดคุกคือไอ้นี่ผู้ต้องขังแล้ว
ใช่ เขาจะพ้นโทษแล้ว
คือมีความผิดแล้วจะพ้นโทษแล้ว
ทำความดีแล้ว
อ๋อ ลุงมนูได้บอกว่าแต่พ่นเลยพี่น้องเพิ่นว่า ไปเบิ่งอยู่ท่าเรือก็ได้เพิ่นว่าตามคลองแสนแสบเพิ่นว่าข้างๆคลองพื้นที่ว่างเพิ่นจะจัดโต๊ะแล้วก็ปลูกต้นไม้ใหม่ตลอดเพิ่นว่า พี่น้องนะบัดนี้เต้ยพลก็มาเบิ่งแม่นความเพิ่นว่าเลยได้พี่น้องนะ ประเทศไทยนะ เพิ่นทาสีใหม่ๆนะครับนี่พี่น้องนะ อยู่ตรงข้ามกับท่าเรือเด้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเต้ยพลจะมานั่งอัดคลิปอยู่จังมือนะครับนี่ครับท่าเรือนะครับ ก็ สามารถมานั่งรอเรือได้นะครับ นี่ครับเพิ่นจัดแต่งต้นไม้นะครับเขต เพิ่นจะมาดูแล ความสะอาดแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามให้น่าอยู่ ให้เป็นตาเบิ่งนะครับนี่แหละครับ สิ่งที่ลุงเพิ่นเว้านะเต้ยพลก็มาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับเพราะว่า คนไทยเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเนาะ นะครับ ก็คือพื้นที่ว่างหม้องใดเพิ่นก็สิปลูกต้นไม้ใส่ เขตเพิ่นก็สิมาตกแต่งดูแลแล้วก็มาคอยกวาดนะเศษใบไม้เศษขยะนะครับเพิ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกัน มาดูแลความสะอาดนะครับนี่ครับ มีคนตัดนำเด้พี่น้องนี่มีคนตัดนำเด้ เป็นดอกไม้นะครับ นี่ครับรอยตัดยังใหม่ๆอยู่ นะครับ ก็คือหน่วยงาน ของเพิ่นนะครับเบิ่งพี่น้องนะ มีต่างชาติมาพากันมายืนถ่ายรูปอยู่เห็นบ่พี่น้อง นะเหมือนเป็นสวนไม้หย่อมๆนะครับน่าจะเป็นชาวเกาหลีนะผมว่า คุณลุง เพิ่นเว้าถูกเด้พี่น้องนะคุณลุงเพิ่นแนะนำให้เต้ยพลมาถ่าย นะครับ ว่าเขตมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเนาะมีรถสีเขียวสีเหลืองนะครับ ก็จะเห็ดประมาณนี้นะพี่น้องนะ ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ เพิ่นก็จะตกแต่งนะครับ เอาหินมาลงนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนก็จุดนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ ทีนี้เพิ่นก็เลยมาปลูกใหม่นะครับ เอาต้นไม้มาลงใหม่ เอาดินมาลงใหม่นะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะ สำหรับผม ผมได้เห็นแนวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ดีมาก
แฟนพี่คะบอกเดินคนเดียว บอกบังเดินอยู่ข้างหน้า แฟนพี่คะ
นี่ครับ เพิ่งชำใหม่ๆ เด้พี่น้อง เพิ่งชำใหม่ๆ เลยเด้นะครับ ต้นไม้ก็เพิ่งมาปลูก คือเต้ยพลได้เว้าแล้วนะพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้นปลูก บ่เน้นตัดในประเทศไทยนะครับ อันนี้มันน่าจะต้นอิหยังพี่น้องนี่ ต้นเปื่อยบ้านผมนะ แต่ประเทศภาษาไทยเต้ยพลบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นต้นอิหยังพี่น้อง เพิ่นหาก็เอามาลงนะครับ คุณลุงเพิ่นว่า โอ้ ถ้าเต้ยพลบ่เชื่อก็มาดูได้นะ แถวคลองแสนแสบนะ ข้างๆ คลองเขาจะปลูกต้นไม้ ก็จะตกแต่งตลอด ถ้าไม่สวยก็จะขนออกแล้วเอาต้นไม้ใหม่มาลง ให้เต้ยพลมาลองถ่ายให้ FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันเพิ่นว่านะครับ จุดนี้น่าจะเป็นที่เพิ่นเก็บถังขยะ บางทีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดความคิดเพิ่นนะครับ ที่ทิ้งขยะนะครับ เห็นบ่ ที่เพิ่นทิ้งขยะนะครับ มีถังนะครับ เพิ่นก็จะเอาต้นไม้มาวางกั้นให้สำหรับคนที่นั่งเรือผ่านเนาะ ก็จะมองมาก็จะบ่เห็นนะ ทำให้บรรยากาศหรือวิวทิวทัศน์น่าดูน่าเบิ่งนะครับ นะ นี่แหละพี่น้อง คือวิธีคิดของคนไทยนะ เต้ยพลเห็นแล้วก็แม่นความลุงว่านะครับ ลุงมนูพูดถูกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องนะครับ เต้ยพลนะครับ ก็มาพิสูจน์ความจริงนะครับ ให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ หายสงสัยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับ ฝากคนกดคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจเต้ยพลหน่อยเด้อครับผม สวัสดีครับ สำบายดี